สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงข้อดีของการเป็นทหารนะคะ ว่าดียังไง ได้รับเงินเดือนแบบไหนบ้าง ได้สวัสดิการต่างๆ ยังไงบ้างนะคะ แล้วก็ระบบในการทำงานเป็นยังไงบ้างค่ะ เชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ
ได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ ช่วงนี้มีการประท้วงของการยกเลิกการเกณฑ์ทหารใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เด็กรุ่นใหม่คิดว่าการเป็นทหารมีข้อดีน้อย แต่จากประสบการณ์ที่เราได้เก็บเกี่ยวจากคนรู้จักมาจากเด็กที่เกเรไม่มีความรับผิดชอบ ติดเพื่อนวันๆไม่ทำอะไรเลย วันหนึ่งเขาได้เสี่ยงจับใบดำใบแดงมา ใบแดงวันนั้นทำให้ชีวิตเขาเปลี่ยนแปลงมากมายยังไงคะ
ค่ะ จากเด็กที่ไม่มีความรับผิดชอบนะคะ ก็ทำให้มีความรับผิดชอบมากขึ้น มีวินัยในการใช้ชีวิตมากขึ้นค่ะ แล้วก็รู้จักเสียสละเพื่อคนอื่นค่ะ
ค่ะ ส่วนสวัสดิการและเงินเดือนของทหารเป็นอย่างไรบ้างคะ
ค่ะ เงินเดือนของทหารนะคะเราก็จะได้รับเป็นของทุกเดือนอยู่แล้วค่ะ แล้วก็จะมีส่วนสวัสดิการก็จะมีค่าครองชีพนะคะ ค่ารักษาพยาบาลให้ฟรีค่ะ แล้วก็ค่าดูแลบุตรต่างๆนะคะ แล้วก็จะมีเงินกองทุนต่างๆค่ะ
ค่ะ แล้วขอบเขตหน้าที่ในการทำงานของทหารเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ การทำงานของทหารนะคะ ก็จะทำงานเป็นระบบระเบียบค่ะ แล้วก็มีหน่วยบังคับบัญชาตามตำแหน่งค่ะ
ค่ะ แล้วก็เป็นขั้นตอนในการทำงานของทหารด้วยนะคะ แล้วก็จะมีหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายด้วยค่ะ
ค่ะ ส่วนข้อดีของการเป็นทหารมีข้อดีอย่างไรบ้างคะ
มีความเสียสละ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ มีความอดทน
ค่ะ แล้วก็มีความรับผิดชอบมากขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็มีโอกาสได้เป็นนักเรียนนายสิบค่ะ
ค่ะ
ค่ะ สุดท้ายนี้ข้อดีของการเป็นทหารไม่ได้มีน้อยอย่างที่ทุกคนคิดนะคะ
ค่ะ แล้วก็การเป็นทหารก็จะส่งผลดีต่อครอบครัวเราในบั้นปลายชีวิตด้วยนะคะ
ค่ะส่วนพี่ๆคนไหนที่กำลังคิดว่าข้อดีของทหารมีน้อย สามารถนำคลิปเราไปพิจารณาได้นะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย